สวัสดีค่ะ เราอาจเคยได้ยินเรื่องราวที่เกี่ยวกับมิติที่ซ้อนภพและโลกคู่ขนานจนไปสู่ประตูมิติ เรื่องราวเหล่านี้เป็นแนวคิดที่มักจะปรากฏในรูปแบบของปรัชญา วรรณกรรม และวิทยาศาสตร์ โดยอาจมีลักษณะของโลกที่แตกต่างกันไป มนุษย์เราต่างมีคำถามมากมายในใจ ถ้าหากเรายังสามารถเดินทางข้ามไปยังสู่อดีต หรือข้ามไปสู่โลกอีกมิติหนึ่ง เราจะสามารถไปได้ไหม และมนุษย์เราจะเดินทางไปสู่ประตูมิติซึ่งอยู่ณแห่งหนใด และทำไมมนุษย์ถึงเชื่อว่าเราจะสามารถเดินทางข้ามสู่มิติได้ แม้ว่าการเดินทางข้ามสู่มิติเวลาเป็นเรื่องที่เราต่างรู้กันดีว่ามันเป็นไปได้ยากมาก แต่ในปลายศตวรรษที่ 19 มีทฤษฎีมากมายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนวนิยายทางวิทยาศาสตร์ เรื่อง The Time Machine แต่ในตามทฤษฎีของฟิสิกส์แล้วยังไม่ปรากฏว่ามีหนแห่งทางใดที่จะช่วยให้เราสามารถย้อนเวลากลับไปสู่โลกในอดีต หรือโลกแห่งอนาคต แต่ก็มีการยอมรับการสนับสนุนที่จำกัดในทางฟิสิกส์ที่มักจะใช้ร่วมกับกลศาสตร์ควอนตัมหรือทฤษฎีสะพานของไอน์สไตน์ในอวกาศ สมมติฐานทางดาราศาสตร์ที่เคยมองว่าหลุมดำหรือรูหนอน คือประตูสู่มิติที่เชื่อมกับโลกในอดีตหรือโลกแห่งอนาคต และเชื่อมโยงไปสู่มิติที่ซ้อนภพ อาจเป็นเพราะหลุมดำและรูหนอนมีข้อจำกัดที่ทำให้การเดินทางข้ามเวลาเป็นเพียงทฤษฎีในปัจจุบัน รูหนอนและหลุมดำอาจไม่เสถียรภาพเมื่อมีวัตถุพยายามผ่านเข้าไป อีกทั้งหลุมดำมีแรงดึงดูดที่มหาศาลและสามารถทำลายวัตถุนั้น และการทำให้รูหนอนเสถียรภาพต้องใช้พลังงานชนิดที่ยังไม่มีอยู่ในธรรมชาติ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นเพียงแนวคิดในเชิงทางทฤษฎี แต่ทฤษฎีของไอน์สไตน์ช่วยเปิดประเด็นที่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่างมิติ กาลเวลา และความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามไปสู่มิติในจักรวาล หากสมมติฐานเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้จริงในทฤษฎีของสะพานและในอนาคต สามารถสร้างขึ้นได้จริง มันอาจทำให้เราสามารถเดินทางข้ามไปสู่เวลาอื่น หรือมิติอื่น หรือโลกแห่งอนาคต หรือแม้กระทั่งข้ามไปยังจักรวาลอื่นที่เราอาจไม่เคยได้จินตนาการมาก่อนเลยก็เป็นได้ หากเราเดินทางเข้าสู่ประตูมิ